เบื้องหลังน้ำเสียงที่ดุดันและท่าทีที่แข็งกร้าวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา บุคคลผู้ครองอำนาจของประเทศ ทั้งในฐานะหัวหน้าคสช.ที่รัฐธรรมนูญชั่วคราวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาตรา สี่สิบสี่ ได้ให้อำนาจไว้อย่างเบ็ดเสร็จแล้ว ล่าสุดพลเอกประยุทธ์ได้รับการโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า และต้องแบกรับภาระใหญ่คือการสร้างความปรองดอง และนำประเทศเข้าสู่การปฏิรูปก่อนที่จะคืนอำนาจให้กับประชาชน แต่ท่ามกลางศึกนอกและศึกใน และสถานการณ์ที่กดดัน ปรากฏภาพอาจารย์น้องหรือรองศาสตราจารย์นราพร จันทร์โอชา ภรรยาอยู่ข้างกายของพลเอกประยุทธ์ตลอดมา โดยภารกิจล่าสุด เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ควงคู่ออกงานในพิธีวันสถาปนากรมทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด รักษาพระองค์ จังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นวันเดียวกันกับที่สภานิติบัญญัติแห่งชาติ เลือกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของประเทศ ทั้งนี้เมื่อย้อนกลับไป เมื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาขึ้นเป็นผู้บัญชาการทหารบก อาจารย์นราพรได้ลาออกจากการเป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษที่คณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และรับเป็นอาจารย์พิเศษให้กับมูลนิธิเพื่อการศึกษา โทรทัศน์ทางไกลผ่านดาวเทียม โรงเรียนไกลกังวล พร้อมทั้งทำหน้าที่นายกสมาคมแม่บ้านทหารบก ดูแลสวัสดิการขวัญกำลังใจของนายทหารในกองทัพบกด้วย แต่ที่สำคัญที่สุด อาจารย์นราพรทำหน้าที่แม่ ดูแลลูกสาวฝาแฝดพลอยและเพลิน จนทั้งสองเรียนจบนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในเวลาแค่สามปีครึ่ง และให้ลูกของตนเลือกอาชีพได้อย่างอิสระอีกด้วย โดยหลังจากนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะต้องเป็นผู้บริหารประเทศให้เป็นไปตามรถแมพที่วางไว้ และนำไปสู่การเลือกตั้งในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จึงจะต้องแบกรับภาระที่กดดันต่อไปอีกกว่าหนึ่งปี ทำให้สตรีผู้นี้จะต้องคอยเป็นน้ำเย็นที่ดับไฟในใจของพลเอกประยุทธ์ เกตมณีแก้วผลึก ทีมข่าวการเมืองสปริงนิว รายงาน